สวัสดีค่ะ The Reckoning บันทึกภาพปมมรณะ หนังสืบสวนระทึกขวัญ เป็นเรื่องราวการล้างแค้นของราเชล เธอให้เบาะแสกับตำรวจผ่าน SD card ซึ่งได้เปิดโปงตั้งแต่ผู้ค้ายาตัวเล็ก ไปจนถึงคนคุมสีกากี นั่นทำให้นักสืบร็อบบี้ที่เพิ่งสูญเสียคู่หู ถึงกับร้อนๆหนาวๆเลยทีเดียว เชิญรับชมได้เลยค่ะ หนังเปิดตัวที่พี่น้องสองสาวมีความสุขกันที่ชายทะเล แต่นั่นเป็นเพียงความทรงจำของราเชล แอบบี้น้องสาวเธอตายเพราะรถชนเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าจากตำรวจ ราเชลร้องไห้ขอให้พระเจ้าและนักบุญทั้งหลาย ช่วยนำเธอจัดการเรื่องนี้ และต่อเวลาให้เธออีกสักหน่อย ในค่ำคืน สิบสอง กันยา เจสันเพียสันถูกคนข้างๆเอาปืนจ่อหัว และถูกยิงตายในที่สุด เช้าวันที่ สิบสาม ซึ่งจะเป็นวันหนักของนักสืบร็อบบี้กรีน เขานอนบนโซฟาตกใจกับเสียงกรีดร้องของเรเน่ลูกสาวคนเล็ก เธอตกใจกับแมงมุมตัวใหญ่ คนที่จัดการได้คือเอมี่ภรรยา ดูหน้าเธอไม่ค่อยสบอารมณ์นักเมื่อมองหน้าสามี ซาร่าลูกสาวคนโตเอามือถือมาให้และแอบมองพ่อ ร็อบบี้ถูกเรียกตัวเรื่องการฆาตกรรมเจสันเพื่อนร่วมงานเมื่อคืนร็อบบี้ดื่มเหล้าที่แอบใส่ขวดน้ำยาบ้วนปาก เอมี่เตือนให้ไปงานกีฬาสีลูกวันนี้ เธอไปไม่ได้ต้องไปเฝ้าแม่ที่ผ่าตัด ร็อบบี้บอกแค่ว่าไม่ได้ ขอโทษ มีงานด่วน เอมี่หัวเสียทันที เพราะบอกล่วงหน้าอาทิตย์ที่แล้ว งานมาก่อนใช่ไหม ขอให้สนุกกับยายเจนไปก็แล้วกัน โอ้ที่นอนนอกห้องก็เพราะเรื่องผู้หญิงนี่เอง ก่อนไปเขายังแอบเติมเหล้าอีก ขับไปก็ดื่มไป นี่คือนักสืบเจนที่เอมี่พาดพิงถึงนะคะ เธอเห็นร็อบบี้ก็รีบเดินเข้าหาทันที แต่ผู้กองเฮรี่มาสั่งงานซะก่อน บอกไม่มีพยานรู้เห็น ให้ร็อบบี้กับเจนสืบคดีนี้ เจนปลอบเขาว่าเจสันเป็นนักสืบที่ดี ร็อบบี้กลับสวนว่าแล้วพวกเราล่ะ เขาเปิดประตูเห็นศพ กลิ่นและสภาพศพทำเอาอ้วกเกือบพุ่ง เขาเห็นถุงใส่ SD card ในกระเป๋าเสื้อ ตำรวจเริ่มสืบจาก SD card วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราแอบบี้อยู่ที่ชายหาด เธอรู้สึกไม่สบาย สิบ กันยายน ราเชลนอนพัก เธอร้องไห้ถามเอเจว่าคุณจะทำยังไงถ้าฉันไปแล้ว เอเจว่าไม่รู้ ไม่อยากคุยเรื่องนี้ เดี๋ยวเธอก็จะดีขึ้น ราเชลให้เอเจถ่ายวิดีโอให้ เธอต้องการทำเป็นสารคดี บอกว่าเธอต้องการหาความจริง น้องสาวเธอโดนรถชนตายหลายเดือนแล้ว ตำรวจยังไม่มีข้อมูลคืบหน้าเลยคอนเนอร์ค้นข้อมูลเลยรู้ว่าเธอคือราเชลซอนเดอร์ อายุ สิบเก้า ปี แม่เพิ่งแจ้งหายเมื่อ สี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อน ร็อบบี้ไม่พูดอะไร เขาแอบเทเหล้าใส่แก้วน้ำ คอนเนอร์ให้ที่อยู่ของแม่ ช่วงรอดอนซอนเดอร์มาเปิดประตู เจนถามว่าเอมี่เป็นไงบ้าง ร็อบบี้ประชดว่าดีใจสุดๆ แม่คิดว่าตำรวจมาถามเรื่องการหายตัวไปของลูกสาว บอกว่าราเชลอยู่ได้อีกไม่นาน เธอเป็นมะเร็งรักษาคีโมก็ไม่หาย เธอหนีออกจากบ้านเอาโน้ตบุ๊กไปด้วย ตอนนั้นมีผู้ชายที่แชทด้วยบ่อยๆ ชื่อเอเจ แต่ไม่เคยเห็นรูปเขา ช่วงคุยร็อบบี้ก็จิบเหล้าบ่อยๆ สิบเอ็ด กันยายน ราเชลไปหาลูคัสกับแองเจิลบอกว่ากำลังถ่ายสารคดี ลูคัสว่าแอบบี้ฆ่าตัวตายวิ่งให้รถชน เขาให้ปิดกล้องถ้าจะคุยงานกัน ราเชลหันมาบอกเอเจ สิบสาม สี่ แล้วตัดมาที่ร้านอาหาร ราเชลเป็นห่วงเอเจที่มีแผล เธอปวดหัวมากเอเจช่วยหายาให้กินจากนั้นพวกเขาก็เดินไปที่ไหนสักที่ตำรวจไม่รู้จักโค้ดสิบสามสี่คอนเนอร์ค้นหาข้อมูลลูคัสกับแองเจิลแต่เขาก็ต้องแปลกใจเพราะไม่เจอข้อมูลของทั้งสองคนแฮร์รี่เห็นวิดีโอบอกว่ารู้จักร้านนี้และส่งร็อบบี้กับเจนไปร็อบบี้ถามสาวเสิร์ฟซึ่งเธอจำหญิงสาวที่ไม่สบายได้เป็นคู่หนุ่มสาวที่ถ่ายวิดีโอกันได้ยินว่าจะไปโรงแรมเดอะนิวเบย์ที่โรงแรมร็อบบี้แอบเทเหล้าช่วงที่เจนดูแท็บเล็ตเจนเล่าให้ฟังว่าเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพเจอแอมเฟตามีนค้างในศพแอบบี้เธอเสพยาบ้าถึงคนขับจะหนีแต่ก็ไม่ได้ผิดแต่ฝ่ายเดียวร็อบบี้สนใจฟังถามว่าทำไมคิดอย่างนั้นล่ะเจนว่าศพเธออยู่กลางถนนไม่ได้อยู่ใกล้ริมถนนเลยตอนที่ตายเธอคงจะหลอนเอามากๆเจนถามพนักงานต้อนรับถึงคนในรูปเธอว่าไม่เคยเห็นอาจจะเป็นกะของอเล็กซ์พนักงานอีกคนเพราะขอดูรายชื่อก็มีชื่อราเชลซอนเดอร์ห้องหนึ่งศูนย์ห้าวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พักสองคนทั้งสองไปค้นห้องนั่นเจนเจอมอร์ฟีนที่ใช้แล้วคนทำความสะอาดผ่านมาเล่าว่าไม่เห็นอเล็กซ์เหมือนกันแต่ที่รู้เขาพาวัยรุ่นสองคนไปส่งที่ไหนสักแห่งเมื่อสองวันก่อนแถมมีผู้ชายมาตามหาเขาอีกมีรอยสักดูท่าทางไม่น่าไว้ใจมีคลิปวันที่ สิบเอ็ด กันยายนต่อก็ใช่จริงๆวันนั้นราเชลมาเจออเล็กซ์เธอจ่ายค่าห้องอเล็กซ์เห็นหน้าตาราเชลอย่างนั้นก็เสนอยาให้ในห้องพวกเขาคุยกันถึงวันแรกที่เจอกันเอเจว่าเป็นวันที่ดีที่สุดเขาจริงจังถึงขนาดขอแต่งงานราเชลอึ้งรู้ตัวดีว่าไม่สบายเอเจบอกไม่สนและรักเธอราเชลปวดหัวจนทนไม่ไหวจนเอเจลนลานหามอร์ฟีนมาฉีดให้ร็อบบี้ตะโกนเรียกอเล็กซ์อยู่นานพอจับลูกบิดก็ไม่ได้ล็อกพวกเขาระวังตัวจนไปเจอศพของอเล็กซ์ที่โดนมัดอยู่ร็อบบี้ให้เจนไปเช็คห้องอื่นเขาโทรหาภรรยาบอกเอมี่ว่าเจสันโดนฆ่าเมื่อคืนตอนเช้าก็ถึงรีบมาดูศพเอมี่ตกใจไปด้วยบอกว่าทำไมเมื่อเช้าไม่บอกเธอพอเจนเข้ามาเขาก็บอกเอมี่ว่าพอแค่นี้จะไปแล้วเจนดูหน้าซึมๆเพราะรู้ว่าเขาคุยกับภรรยาอยู่เจนโทรหาคอนเนอร์เขาว่ามีคลิปเยอะแยะเลยร็อบบี้ที่สุดเนี้ยเป็นยังไงบ้างรู้กันอยู่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยเขากับเจสันมีปัญหากันแถมทำท่าเฉยๆกับเรื่องนี้อีกเจนเงียบคอนเนอร์เห็นวิดีโอวันที่ สิบสอง กันยายนก็คือเมื่อวานนี้ราเชลเดินเข้าไปหารถ บี เอ็ม สีดำที่ขับมาจอดเจคอบทดสอบราเชลถามว่ารู้จักอเล็กซ์ได้ยังไงราเชลแอบสืบข้อมูลมาแล้วเธอว่าสมัยเรียนมัธยมที่ริเวอร์เดลเขาว่าใช่ไม่แปลกใจที่เขาเก่งเคมีมากช่วงเติมน้ำมันเจคอบเดินเข้าไปในร้านราเชลเลยค้นรถเขาในเก๊ะเธอเห็นซองที่ใส่ยาเสพติดหลายห่อพอเจคอบกลับมาเธอรีบจนทำถุงยาหล่นพอเขาขึ้นรถภาพก็ขาดตอนวิดีโอตัดมาที่ราเชลถามเอเจว่าทำยังไงดีที่กระจกเงามีชื่อปั๊มอยู่คอนเนอร์ค้นข้อมูลบอกเจนให้ไปปั๊มน้ำมันอาร์เชอร์รารี่ร็อบบี้แสดงตราตำรวจแต่พนักงานดูไม่สนใจพอถามเรื่องรถ บี เอ็ม สีดำที่มาเติมน้ำมันเมื่อวานพนักงานว่ารถเยอะจะตายเจนเอารูปให้ดูก็เบะปากดูกล้องวงจรปิดก็ว่าต้องไปสำนักงานใหญ่ร็อบบี้ขอก๊อปปี้ด่วนเขาส่ายหัวไม่ทำให้ร็อบบี้หงุดหงิดปัดมือถือตบหัวกดหน้าหนุ่มนั่นไปกับโต๊ะเจนห้ามร็อบบี้บอกต้องการก่อนห้าโมงเย็นวันนี้เขาเลยรับปากจะทำให้ เจนรู้ว่าร็อบบี้ไม่สบายใจเลยเกี่ยวก้อยทั้งที่นิ้วผู้ชายมีแหวนแต่งงานเขาหันมามองหน้าเธอกลับมาที่วิดีโอวันที่สิบสองกันยาต่อราเชลมาขอให้บาทหลวงทำพิธีแต่งงานให้บาทหลวงว่าคิวยาวถึงเดือนหน้าจะแนะนำโบสถ์อื่นให้ถ้ารีบเอเจพาบาทหลวงไปคุยส่วนตัวไม่รู้ว่าคุยอะไรกับบาทหลวงตกลงจัดแบบสั้นๆทำไปก็เช็ดเหงื่อไปตอนค่ำเอเจเล่นจุดไม้ขีดไฟและพาราเชลไปซื้อยาแต่ใบสั่งยาหมดอายุเภสัชเลยขายให้ไม่ได้เอเจเลยทำร้ายเขาที่หลังร้านและได้ยาออกมาเจนได้ข้อมูลว่า เอเจ ชื่อเต็มคือแอนดรูเจมิสันทั้งคู่ดูวิดีโอแค่ตอนแรกเลยเพิ่งเห็นรูป เอเจ เจนบอกว่าเพิ่งถูกปล่อยตัวจากสถาบันจิตเวชเมื่อเดือนก่อนร็อบบี้เล่าให้ฟังว่าเมื่อสองปีก่อนเขาได้รับแจ้งคดีไฟไหม้เขาไปถึงสถานที่เกิดเหตุยังได้ยินเสียงผู้ชายกรีดร้องแต่ช่วยไม่ได้ เอเจล่ามพ่อไว้กับเตียงแทนที่เขาจะโดนขังคุกกลับได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลบ้าและถูกปล่อยตัวออกมาในที่สุดร็อบบี้ได้รับโทรศัพท์ให้ไปเอาไฟล์ภาพวงจรปิดก็เลยได้ป้ายทะเบียนรถ บี เอ็ม ชัดๆคอนเนอร์ค้นให้มันเป็นรถของเจคอบปีเตอร์สันเคยติดคุกแปดปีข้อหาฆ่าคนและมีการแจ้งเหตุรถคันนี้จอดที่โรงไฟฟ้าพวกเขาเปิดรถก็ไม่เห็นใครไม่มียาอยู่ในเก๊ะแล้วพอนั่งรถจู่ๆเขาก็คิดถึงเจสันเจสันมีรถราคาแพงในโรงรถขนาดใหญ่ซึ่งเจ้าตัวบอกผลจากการที่ไม่มีเมียไม่มีลูกเขาตั้งใจขายรถคันนี้ให้แต่ร็อบบี้บอกว่าไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกเจสันว่าถ้าร็อบบี้ผ่านประเมินตำแหน่งแล้วเขาอาจจะช่วยได้นะร็อบบี้แอบมาสูบบุหรี่เจนก็ไปยืนอยู่ใกล้ๆเอาบุหรี่เข้ามาสูบพอร็อบบี้ได้บุหรี่คืนก็เดินออกมาสูบบุหรี่ไปปื๊ดนึงแล้วโยนทิ้งใช้เท้าขยี้ดับเจนทำหน้าไม่ถูกใจบอกว่าเราอาจทำงานด้วยกันไม่ได้ร็อบบี้กลับไม่แยแสตอบว่าคุณย้ายได้นะถ้าคุณต้องการเจนหน้างอบอกว่าฉันอาจจะไปร็อบบี้ไม่ต่อความเขามีสายจากคอนเนอร์ว่ามีคลิปจากโรงงานเพิ่มเดี๋ยวส่งไปให้จะพูดอะไรต่อร็อบบี้ก็วางสายซะก่อนคอนเนอร์ถึงกับบ่นเจนเปิดคลิปดูยังเป็นเรื่องเมื่อวานราเชลใจกล้ามากเธอไปหาพ่อค้ายาแถมยังกล้าถ่ายวิดีโออีกเธอว่าถ่ายทำสารคดีผลกระทบยาต่อวัยรุ่นเจคอบแนะนำให้มาอังเดรว่าบ้าหรือเปล่าแต่ฮิวโก้หัวหน้าแก๊งกลับว่ากล้าดีอนุญาตให้เข้าได้อังเดรให้หยุดถ่ายเจนว่าคลิปจบแค่นี้ไม่รู้จะเป็นยังไงกันบ้างร็อบบี้บอกเจนให้รีบเขาลืมเวลาแข่งกีฬาลูกสาวสองสาวดีใจที่พ่อมาร็อบบี้ให้กำลังใจลูกๆเจนทักซาร่าแต่ซาร่าหันมาทางพ่อถามว่าเธอมาทำไมซาร่าหุบยิ้มทันทีแฮร์รี่โทรมาบอกว่ามีคนพบศพสองหนุ่มสาวพอไปดูปรากฏว่าไม่ใช่ศพของราเชลกับเอเจอย่างที่คิดแต่เป็นศพของรูอิสกับแองเจิลเจนบอกร็อบบี้ว่ามีพัสดุจากเจสันคนตายส่งมาให้คุณตอนกลับมีการแอบถ่ายวิดีโอวันนี้วันที่สิบสามคนจรจัดเอาพัสดุมาส่งให้ร็อบบี้ถามว่าใครคอนเนอร์พูดกวนๆบอกว่าก็รู้อยู่พนักงานต้อนรับยุ่งแค่ไหนก็ตอบแบบไม่ใส่ใจทำเอาเจนมองร็อบบี้เขาเพิ่งจัดหนักพนักงานปั๊มมาหยกๆมันเป็น SD card อีกอันเขียนว่าโรมันสิบ สาม สี่ คอนเนอร์งงไม่รู้ว่าคืออะไร ร็อบบี้ตอบว่าพวกนั้นอ้างพระคัมภีร์เก่า เคยอ่านไบเบิลใช่ไหม เปิดมาเป็นสารคดีจัดทำโดยราเชลซอนเดอร์คลิปเริ่มเช้าของวันที่ สิบสาม ก็คือเช้าวันนี้แหละ หลังจากเมื่อคืนเธอกับเอเจไม่ตายด้วยน้ำมือพ่อค้ายา ราเชลมีรอยที่ตาขวา เธอว่าน้องสาวถูกฆ่า โดนชนแล้วหนี สารคดีนี้จะเปิดโปงพ่อค้ายากับตำรวจ คุณจะต้องถูกลงโทษ คลิปวิดีโอตัดเป็นเรื่องราวใหม่ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ตอนตัวแทนจำหน่าย โลกัสกับแองเจิลถูกมัดมือและถูกคุมตัวเข้าป่า ราเชลบอกให้เอเจหยุด เธอสั่งโลกัสกับแองเจิลคุกเข่า เอเจเอามีดจ่อคอลูกัส ราเชลบอกว่าแอบบี้ติดยาที่พวกแกขาย เธอให้เอเจสั่งสอนแองเจิล โลกัสบอกแอบบี้มาหาเรา เราไม่ได้ไปหาเธอ เอายามาจากพ่อค้าที่โรงแรมนิวเบย์ พอถามว่าทำไมแอบบี้โทรหาลูกัสตั้งสองครั้งก่อนตาย ลูกัสลุกสู้ แต่เอเจมีมีดเลยถูกแทงตาย เขาวิ่งตามแองเจิล เธอบอกเอายามาจากอเล็กซ์ ราเชลเรียกเอเจ เขาเสียบมีดปักอกทันที เจ้าหน้าที่ต่างตกใจกับภาพนั้น วิดีโอถ่ายไปที่พระคัมภีร์ไบเบิล วันที่ สิบเอ็ด กันยายนต่อ ตอนผู้จัดหา อเล็กซ์เสนอยาให้ตอนที่ราเชลมาขอพักที่โรงแรม วันที่ สิบสอง เขาออกจากโรงแรมพร้อมกับราเชลกับเอเจ และถูกมัดตัวกับเก้าอี้ พอเขาถามว่าทำแบบนี้ทำไม เอเจตบแทนคำตอบ อเล็กซ์บอกฮิวโก้เป็นคนส่งยาแถวนี้ แต่เขาติดต่อแค่ลูกน้องที่ชื่อเจคอบ ราเชลเอารูปแอบบี้ให้ดู เธอโทษอเล็กซ์ที่ทำให้น้องสาวเธอตาย ถึงเวลาที่ต้องโดนบ้างแล้ว ช่วงที่เอเจฉีดยาเสพติดเข้าเส้น และกรอกยาบ้าให้อเล็กซ์ ราเชลก็ท่องพระคัมภีร์บทโรมัน สิบสาม สี่ ที่เธอชอบใช้ประจำ ผู้นำพาความตายจะต้องเจอกับตัวเอง วันที่ สิบสอง กันยายนเมื่อวาน ตอนผู้จัดส่ง เจคอบยิ้มดีใจกับเงินที่ราเชลให้ ราเชลหันมาบอกเอเจ สิบสาม สี่ เอเจรัดคอ ราเชลเอารูปให้เจคอบดูบอกว่าเธอตายเพราะคุณ และท่องพระคัมภีร์ให้ฟัง เอเจฆ่าเสร็จก็ยิ้มและหันมาจุ๊บแฟนสาว เจ้าหน้าที่มองหน้ากันด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด วันที่ สิบสอง ต่อ ตอนพ่อค้ายาตัดมาที่ลูกน้องฮิวโก้ตายหมดแล้ว เหลือแค่ฮิวโก้ ราเชลชมเอเจที่ถือมีดยืนหอบอยู่ว่าเยี่ยมมาก เขายิ้มขอบคุณสำหรับคำชม ฮิวโก้ยอมให้เงินให้ทุกอย่าง แค่ไว้ชีวิตเขา ราเชลไม่ต้องการเงิน เธอขอข้อมูลเครือข่าย ใครที่คุ้มครองอยู่ ฮิวโก้ไม่กล้าตอบเดี๋ยวจะถูกฆ่า เธอเลยเอาครีมให้เอเจ เอเจดึงฟันฮิวโก้จนฮิวโก้บอกว่าเป็นตำรวจชื่อเจสันเพียสัน ราเชลแนะนำในวิดีโอว่าพบกับฮิวโก้พ่อค้ายาฆาตกรตัวเฮงซวย ถึงเวลาได้รับผลการกระทำแล้ว เธอท่องไบเบิลต่อและสั่งเอเจจัดการ เอเจค่อยๆยิง และทำท่าพอใจที่ได้ฆ่า วิดีโอมาถึงตอนที่เจสันถูกปืนจ่อเขาบอกเธอหนีไปไม่รอดหรอก ราเชลว่าไปเจอฮิวโก้มาแล้ว น้องสาวฉันติดยาตอนถูกรถชนตาย ฉันตามหาคนที่ต้องรับผิดชอบ คุณก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาถามว่าแอบบี้ซอนเดอร์เป็นน้องสาวเธอหรอ พอราเชลเอาปืนจ่อหัว เขาเลยจะบอกว่าคนขับรถชนคือใคร ราเชลกรีดร้องเพราะปวดหัวจัด จนเจสันบอกว่าเธอเป็นบ้าอะไรเนี่ยพอเธอขู่เขาเลยบอกชื่อนักสืบร็อบบี้กรีนเขาพยายามปัดปืนสุดท้ายราเชลที่ปวดหัวจัดก็จ่อยิงที่อกเขาไปสองนัด เธอเอา SD card อันแรกใส่กระเป๋าเสื้อเขา เจ้าหน้าที่ที่ดูอยู่อ้าปากค้างร็อบบี้ว่ามองเขาทำไมคอนเนอร์บอกกับคุณออกไปเที่ยวกับเจสันด้วยกันนี่ เจนว่าการสืบสวนเนี้ยมีหลักฐานร็อบบี้คุณก็รู้ดีร็อบบี้ปฏิเสธคอนเนอร์ย้ำว่าเขาอ้างชื่อคุณร็อบบี้เลยเข้าหาต่างก็ผลักกัน เจนชี้หน้าบอกให้หยุดกลับบ้านไปที่เหลือให้พวกเราจัดการก่อนกลับร็อบบี้ยังบอกว่าไม่ได้ทำเขาเครียดจัดเลยดื่มเหล้าอีก ข้างทางเขาเห็นหนุ่มสาวคู่หนึ่งเลยจอดรถเอาปืนขู่พอเห็นหน้าสาวที่ร้องกรี๊ดไม่ใช่ราเชลกับเอเจก็ขอโทษแล้วขับรถหนีมีกล้องวิดีโออัดที่บ้านร็อบบี้คู่ราเชลมาถึงบ้านเขาก่อนแล้วร็อบบี้เข้าบ้านแล้วล็อกด้านในห้อยกุญแจคาไว้ตามนิสัยเขาเป็นห่วงลูกสาวที่เปิดประตูไว้ลูกสาวทั้งสองหลับกันแล้วเขาจุ๊บและห่มผ้าให้ลูกคราวนี้เขาดื่มเหล้าคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เขามาเอาของในห้องนอนเอมี่เห็นหน้าเขาก็สงสารเสียใจกับเรื่องเจสันด้วยพอเขาลุกเธอเลยชวนให้นอนด้วยกันเขาวางปืนและรู้สึกดีที่ได้นอนกับภรรยาอีกครั้งจากนั้นเขาก็นอนไม่หลับคิดถึงตอนที่ขับรถกลับหลังพาเจสันไปพบคนเจสันว่าเราแค่คุมคนให้อยู่คนเลวขายยาหรือฆ่าคนเลวด้วยกันไม่มีใครสนหรอกเราแค่ทำไม่รู้ไม่เห็นง่ายๆแถมได้เงินร็อบบี้ไม่เอาด้วยมันเป็นพวกอาชญากรขอถอนตัวแอบบี้เดินโซเซกลางถนนรถข้างหน้าหลบรถที่จอดแช่ซ้ายเขาหักหลบตามก็มองไม่เห็นแอบบี้ที่โผล่มาจากหน้ารถที่จอดเธอเลยโดนชนเข้าอย่างจังร็อบบี้จะถอยมาช่วยแต่เจสันไม่ยอมยังไงเธอก็ไม่รอดหรอกมีเงินก็สาวมาไม่ถึงร็อบบี้ยืนยันจะออกไปดูเจสันถึงเอาปืนมาจ่อเขาให้ออกรถและห้ามพูดเรื่องนี้อีกร็อบบี้ได้แต่พูดว่าบ้าเอ้ยแล้วขับรถออกไปจากนั้นเขาก็ห่างกับเจสันภาพของคนตายทำให้เขานอนฝันร้ายและสะดุ้งตื่นนี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาติดเหล้าเขานอนไม่หลับตื่นมาไม่เห็นปืนก็รีบไปห้องลูกสาวซึ่งไม่อยู่สักคนลงไปข้างล่างก็เห็นลูกนั่งร้องไห้อยู่ด้วยกันเอเจถือกล้องราเชลถือปืนบอกตาต่อตาฟันต่อฟันเธอให้เขาวางของในมือลงและคุกเข่าไม่งั้นจะยิงลูกสาวร็อบบี้ว่าเจสันโกหกเอมี่ลงมาเห็นเหตุการณ์ราเชลบังคับให้เขาเล่าเรื่องต่อหน้าครอบครัวพอเขานิ่งเธอก็เอาปืนตบหน้าร็อบบี้อย่างแรงหลายครั้งเขารีบพูดว่ามันเป็นอุบัติเหตุเราไม่ได้ตั้งใจราเชลว่าคุณไม่ช่วยคนเจ็บเขาว่าเราทำไม่ได้เขาแย่งปืนมาจากราเชลได้แต่เอเจกลับเอามีดไปจ่อคอเรเน่ร็อบบี้บอกให้วางมีดลงราเชลเอาปืนอีกกระบอกในกระเป๋าจ่อที่ร็อบบี้บอกให้เอเจทำที่ร็อบบี้บอกเอเจบอกปล่อยไม่ได้มันคือความยุติธรรมเขาฆ่าครอบครัวคุณราเชลว่าลูกสาวเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อย่าทำร็อบบี้ว่ายุติธรรมขนาดฆ่าพ่อตัวเองเอาหรอ ราเชลก็คาดไม่ถึง เอเจตกใจหันไปมองราเชลบอกว่าคนนั้นมันเลว สมควรตายแล้ว ร็อบบี้พูดต่อว่า เอเจ นายเผาเขาทั้งเป็น ราเชลตกใจที่ได้รู้เรื่องเขา เอเจไม่ยอมปล่อยซาร่าบอกว่าร็อบบี้ต้องได้รับการเอาคืนอย่างเจ็บปวด เอมี่ตะโกนว่าหยุดเถอะ ตอนนั้นเองราเชลก็ยิงอย่างแม่นเข้าหน้าผากเอเจ และยิงอีกนัดไปโดนร็อบบี้จนล้ม เขาขอให้ปล่อยลูกเมียเขา พอเห็นพี่น้องสองคนร้องไห้กอดกันก็ให้แม่พาออกไป เอมี่ขับรถพาลูกออกจากบ้าน ราเชลบอกว่าเวลาคุณหมดแล้ว ร็อบบี้ว่ายัง และปัดโต๊ะที่มีโคมไฟล้ม ไฟดับกระสุนไปโดนร็อบบี้อีก ราเชลไปล็อกบ้าน กลับมาเปิดไฟก็หาร็อบบี้ไม่เจอ เธอไปดูเอเจ พอรู้ว่าเขาตายจริง เธอก็จูบอำลา ร็อบบี้หนีขึ้นบนบ้าน เขาออกทางด้านนอกและล็อกประตูไว้ แต่เจ็บแผลที่โดนยิงมาเลยเคลื่อนไหวลำบากมาก ราเชลถึงจะเปิดประตูไม่ได้ แต่เปิดหน้าต่างออกมาได้ เธอว่าพวกนั้นเป็นคนเลว สมควรโดนแล้ว พอเห็นร็อบบี้ทำท่านั้นก็บอกว่าพระเจ้าจะช่วยคุณอยู่เหรอ คุณปล่อยให้เธอตาย ฉันคือบุตรของพระเจ้าร็อบบี้ ฉันลงโทษคนที่ทำผิด ทำลายล้างคนบาป พระองค์ให้เวลาฉัน ร็อบบี้เป็นคนศึกษาไบเบิล เขาว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการเช่นนั้น เธอแค่ต้องการเพื่อล้างแค้น ตอนนี้มือเธอเปื้อนเลือดแล้ว พระองค์ไม่ได้ให้เวลาเพื่อการล้างแค้น จริงๆ พระองค์ไม่ได้ให้เวลาคุณด้วยซ้ำ ราเชลเอาปืนจ่อหน้าผากเขา ร็อบบี้จ้องเธอไม่หลบ บอกว่าเอาเลย คนที่ร้องกลับเป็นราเชล เธอเลือกเอาปืนจ่อหน้าร็อบบี้ แต่ปืนยังชี้ไปที่เขา เธอร้องไห้บอกว่าฉันคิดถึงเธอมาก ปรากฏว่าเจนมาเห็นก็เป็นห่วงร็อบบี้ เธอยิงราเชลทันที ร็อบบี้ว่าบ้าเอ้ยอย่ายิง เขาโอบราเชล ลูบหัวเธอ ราเชลขอให้เขาบอกแม่ด้วยว่ารักแม่ ร็อบบี้คุณบอกเธอนะ ร็อบบี้ร้องไห้พูดว่าขอโทษ ราเชลตายในอ้อมแขนเขา แม้เธอจะสิ้นใจแล้ว ร็อบบี้ก็ยังพูดว่าขอโทษซ้ำๆ เจนอยู่ข้างล่างเห็นเหตุการณ์ก็น้ำตาคลอ คลิปสุดท้ายที่ดูกลับเป็นวิดีโอวันแรก วันที่เก้าที่เธอหนีออกจากบ้าน เธอกล่าวขอโทษที่ไม่ได้บอกลาแม่ แม่คงเป็นห่วงหนูมาก หนูทำมันเพื่อแอบบี้ แอบบี้ของเราไปตามทางของพระเจ้า หนูรักแม่มากค่ะ วิดีโอสิ้นสุดเท่านี้นะคะ หนังจบด้วยฉากของสองพี่น้องจับมือกันเดินเล่นชายหาด ถ้าไม่ใช้ยาเสพติดก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้นะคะ ยังไงก็อยู่ให้ห่างยาเสพติดก็แล้วกันค่ะ ส่วนเรื่องคดี ร็อบบี้ต้องไปพิสูจน์ตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์ของเขากับเจน ซึ่งเราไม่รู้ถึงขั้นไหน แต่ก็ทำให้ครอบครัวร้าวฉาน ในหนังเขาไม่ได้สานต่อกับเจน ก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดี ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัว รักกันปรองดองกันนะคะ มีความสุขตลอดไปค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ ผิดพลาดก็ขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย